อันนี้อันนี้คือเป็นหญ้าชนิดไหนครับเนี่ย
หญ้าที่มันรกข้างบ้านนะฮะเราจะตัดทิ้งเราก็เสียดายก็ตัดตัดแล้วก็เอามาเหวี่ยงใส่รางแพะมันก็กินหมดฮะ
รกข้างบ้าน โอ้กินหมดเนาะ
กินหมด
ครับครับ
เนี่ยข้างบ้านที่มันรกอ่ะ
อืมอืม
เมื่อวานเนี่ยตัดมา
เขาคือเขากินได้ทุกอย่าง
อ่าฟางเฟืองก็
อื
กินกันเนี่ย
มครับครับ
ฝนตกฟ้าร้องเราไม่รู้จะไปไหนก็ฟางใส่รางเนี่ย
อืม อ๋อฟางแต่รางเลย
เอ้ามันไม่
ครับผม
ฝนตกมันไปไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับเนี่ย
พ่อพันธุ์น่าจะสี่ตัวนะ
พ่อพันธุ์สี่ตัว
อ่า
โอ้
เนี่ย
ก็
สี่ตัวห้าตัวนู่นแหละ
ทะเลาะเบาะแว้งกันไหมครับ
โอ้โห ก่อนจะยอมกันก็เอาเรื่อง
เอา เอาเรื่องเนาะ ครับโอ้สะอาดเนาะ
เนาะ สะอาดสิ
โอ้
ต้องทำสะอาดด้วย
ทุกวัน
ทุกวัน
ครับ
ต้องกวาดเรียกว่านั่งกินเหล้าได้เลย
ดูต้องขอเน้นเนาะว่าสะอาดเออ
สะอาดต้องสะอาดเนี่ยคอกมันต้องหลุมเลยที่หลับที่นอนมัน
ครับครับ อืมอืม ที่หลับที่นอน
หกพัน
หกพัน
ห้าพันเจ็ดพัน
อืม ครับ
เราคัดซื้อมาสามสิบสี่สิบแม่งั้นน่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ เราก็ได้ขายไปตั้งสองปีแล้วอ่ะ
คืนทุนหมดแล้วเนาะ
คือแล้ว
เลี้ยงมานานยังครับ
สี่ปีปีนี้แล้วเนี่ย
สี่ปีปีนี้เนาะเป็นสายพันธุ์ไหนบ้างครับแพะ
ไปเข้าไป
หลัก
ก็พันหมอแหละ
ๆบอผสม
ผสมมาเข้าไปนะครับมันคอกเลย
อืม ครับครับ อืม
เดี๋ยวได้ปิด
โอเคขออนุญาตเข้าเนาะครับเลี้ยงแพะ ครับเลี้ยงมาแล้วสี่ปีเนาะ
สี่ป
ปัจจุบันมีแพะกี่ตัวครับ
ี สองร้อยกว่านะหนูจะไม่รู้ สองร้อยกว่า
อืม
บัญชีมันมีลูกสาวนะมันรู้
ครับผม อืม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 
ตอนนี้
ครับ โอ้แพะอ้วนนะเนี่ยเนาะ
อ่า ไล่ทุ่งเลยอะไล่ทุ่งแล้วก็
ไล่ทุ่งเลย
ไม่ไม่ได้มีอาหารไม่ได้ลงทุนอย่างอื่น
ครับครับ ลุงปล่อยไปตอนไหนครับเนี่ย
ปล่อยสี่โมงเช้า
สี่โมงเช้า
เข้าบ่ายสองครึ่ง
เข้าบ่ายสองครึ่ง
ปกติของมันนะนะแต่วันนี้มันแหกเข้ามา
ครับครับ อ๋อวันนี้มันแหกเข้ามา
มันหนี มันหนี
<laughs>
เรากักอย่างนี้มันข้ามคลองลัดมานี่เลย
ครับผมอืมครับ ก็ปล่อยไปเลี้ยงทุกวันเนาะ
ทุกวัน
เป็นทุ่งหรือว่าเป็น
เป็นป่าเป็นป่าเป็นทุ่งเนี่ยไปคันอ่างไปเขาไปอย่างเงี้ย
ป่า โอ้เป็นป่าในเขาเนาะ
กว้าง เป็นที่ป่าไม้อ่ะเป็นที่สาธารณประโยชน์
อ่าครับครับครับอืมอืมก็เรียกว่าไล่ไล่ทุ่งกันแล้วกันเนาะ
โอ้ไล่ทุ่งเลยละ
ไล่เข้าไปในป่า
ไล่ป่าแล้วจะจะเลย
ครับครับเออเออ
<laughs> นี่ถึงจะเรียกไล่ทุ่งขนานแท้
อันนี้ <laughs> ครับผม เลี้ยงมาแล้วสี่ปีเนาะ ครับ
อ่า
ทำไมถึงสนใจมาเลี้ยงแพะครับลุง
ก็มันมันเคยเลี้ยงหลายหลบแล้วนะ
มันเคยเคยเลี้ยงแล้วเนาะ
ครับเคยเลี้ยงมา
ครับ อื ม
นี่มันหลบที่สามแล้วเนี่ยที่ซื้อมาเลี้ยงอ่ะ
ครับ หลบที่สามแล้วครั้งที่สามเนาะ อืมบรรยากาศมันได้เนาะอยู่กลางป่า
อ่าอ่ากลางป่า
กลางทุ่งนานะครับ
กลางทุ่งนาเลย
ไม่ต้องไปรบกวนใครละ
ไม่ไม่ไม่
ครับครับ อืม ของลุงทำยาพยาธิยังไงบ้างครับเผื่อเกษตรกรเขาอยากจะทราบข้อมูล
ที่แน่ๆลุงสามเดือนครั้งอ่ะ
สามเดือนครั้ง
ทำทุกตัวเลยนะ
ทำทุกตัวเลย พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับเนี่ย
พ่อพันธุ์น่าจะสี่ตัวนะ
พ่อพันธุ์สี่ตัว
อ่า
โอ้
เนี่ย
ก็
สี่ตัวห้าตัวนู่นแหละ
ทะเลาะเบาะแว้งกันไหมครับ
โอ้โห ก่อนจะยอมกันก็เอาเรื่อง
เอา เอาเรื่องเนาะ ครับ
ก่อนจะยอมกันเนี่ยหนึ่งสองโอ้ตายสี่ห้าตัวเท่านั้น
ข่าว ครับข่าวข่าวราคาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ราคามันแย่ลงแย่แล้วคราวนี้มันมันมันดีขึ้นดีขึ้นนะเพราะเขาก็สนใจโทรถามกันอะไรกัน
ดีขึ้นเนาะ ครับครับ
ตอนนี้
ดีขึ้นแล้วเนาะ
อืมตอนนี้ได้เก้าสิบแล้วถึงว่า
โอ้เก้าสิบแล้วอ่าเอาละเอาละกำลังละ ร้อยนี้ก็ร้อยนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
นี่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  อ่า
ครับผม
เออเก้าสิบก็
อยู่ได้เนาะเพราะว่า
คือเมื่อก่อนเคยเลี้ยงมันได้แค่หกสิบเองนะ
ครับ
เคยเลี้ยงมานะผมพูดก่อน นี่เนี่ย
ก็คือ ก็คือต้นทุนมันไม่ได้แพง
อ่า เมื่อก่อนต้นทุนมันไม่แพงเท่านี้นี่นี่ต้นทุนปีนี้ไอ้สี่ปีที่แล้วเนี่ยมันแพงเพราะลูกมันเนี่ยได้ขายถึงโลละร้อยห้าสิบ
เราเลี้ยงด้วยหญ้า อืม ครับโอ
ตัว้ผู้
อืมอืมอืม
ตัวเมียมันก็เลยเนี่ยไปจับมาแม่ใหญ่ๆเราไปชี้เอานะเขาก็เรียกราคาหกพันมั่งหกพันห้ามั่ง
ครับ อืม ครับ อืม
ก็จับมาสามสิบประมาณนั้นนะประมาณสามสิบแม่
ครับผม ครับผม คุณลุงเลี้ยงมาสี่ปีมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ แนะนำเกษตรกรหน่อยเผื่อเขาสนใจอยากจะเลี้ยงเนาะ
อืมมัน ถ้ามันอยู่ที่ใจด้วยนะถ้าใจรักอะเลี้ยงได้ถ้าใจไม่รักนี่
โอ้มันอยู่ที่ใจ ครับครับ
มัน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 ค่อนข้างเร็วไงมันไปไหนมาไหนมันไปเร็ว
อืม ไปเร็ว
ไล่ทุ่งเนี่ยผมลุงก็ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ขี่มอเตอร์ไซค์เลย ตามไม่ทันเนาะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ครับ
เออ
ถ้าไล่เข้าไปในป่านี้มันมีหลงมีหายบ้างไหม
มันก็มีนะลูกสาวมันจะกลับมาแล้วมันบอกว่าพ่อตัวนั้นไม่มีตัวนี้ไม่มีก็ไปตาม
อ๋อ ครับครับ
มันก็ไปติดนะติดต้นไม้ติดอะไรที่มันจะปีนกินน่ะ
อืม ครับ
มันเป็นง่ามๆอย่างเงี้ยติดเลย
โอ้ ก็คือเขาเขามันไป
ขาขา
อ๋อขา
ติดมันเนี่ย
ขาไปติดเป็นง่ามๆอ่ะเนาะอืมอืม้
ติด โอ ย
ครับผม
ติดหายเขารู้เขาเช็คเขาดูรู้เขาดูเขาบอกว่าเขาดูตามเหล่า
อืม ครับ
เหล่านั้นมันจะไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อตามเหล่ามัน
อ่าแต่ลุงเองไม่ค่อยรู้หรอก
อืม ครับผมอันนี้
นั่งรอบางทีแพะมันทำไมน้อยตาจังก็นั่งรอเดี๋ยวก็หมาออกจากป่ามาอีก
อ๋อ อันนี้อันนี้คือเป็นหญ้าชนิดไหนครับเนี่ย
หญ้าที่มันรกข้างบ้านนะฮะเราจะตัดทิ้งเราก็เสียดายก็ตัดตัดแล้วก็เอามาเหวี่ยงใส่รางแพะมันก็กินหมด
รกข้างบ้าน โอ้กินหมดเนาะ
กินหมด
ครับครับ
เนี่ยข้างบ้านที่มันรกอะ
อืมอืม
เมื่อวานเนี่ยตัดมา
เขาคือเขากินได้ทุกอย่าง
อ่าฝางเฟืองก็
อื
กินกันเนี่ย
ม ครับครับ
ฝนตกฟ้าร้องเราไม่รู้จะไปไหนก็ฝางใส่หลางเนี่ย
อืม อ๋อ ฟางใส่รางเลย
เอ้ามันไม่
ครับผม
ฝนตกมันไปไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม ก็ขอให้ราคาดีๆเนาะลุงเนาะ
เออเฮ้ยไปนอนทำไมเลยเลี้ยงเดี๋ยวเขาเหยียบตายลุกลุกสิ
ครับ ของลุงเลี้ยงมาสี่ปีคืนทุนแล้วเนาะ
คืนแล้วคืนทุน
กำไร
เหลือกำไรทั้งนั้นนะเนี่ย
เหลือกำไรทั้งนั้นแหละ คือมีกำไรอยู่แล้วแล้วก็มีแพะด้วยเนาะ
<laughs> อ่า
อ่า
ทุนหน้าที่ลงไปแสนสองแสนน่ะได้คืนแล้วสี่ปีเนี่ยนะมันมันมันคืนนานแล้ว
ตอนนี้ ครับได้คืนแล้วเออ ครับผม ของลุงทำคอกแพะนี่ใช้งบประมาณแพงไหมครับ
คอกเหรอ
ครับ
คอกลุงไม่ไม่ไม่แพงแล้วเพราะลุงใช้ยูคาเนี่ย
ใช้ยูคาเนาะ
ใช้ยูคา
โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นเพิงไหมเป็น
อันนี้เพิงพักกลางวัน
เป็นเพิงพักกลางวันเนาะ
คอกเขาจะอยู่นี่มาดูได้
คอก คอกอยู่ข้างในอ่าครับผม
ถ้าถ่ายดูได้ชมได้
อ่ะ
นี่คอกนอนเขา
คอกนอน
บ้านบ้าน คือคือแพะมันต้องมีบ้านด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า
อืม <laughs> ครับ
อ่าต้องมีบ้าน
ก็ งบประมาณในการสร้าง
นี่ เออหลายตังค์เหมือนกัน
โอ้ หลายตังค์ โอ้สะอาดเนาะ
เนาะ สะอาดที่
โอ้
ต้องทำสะอาดด้วย
ทุกวัน
ทุกวัน
ครับ
ต้องกวาดเรียกว่านั่งกินเหล้าได้เลย
ดูต้องขอเน้นเนาะว่าสะอาดเออ
สะอาดต้องสะอาดเนี่ยคอกมันต้องหลุมเลยที่หลับที่นอนมัน
ครับครับ อืมอืม ที่หลับที่นอน
ต้องสะอาดด้วย
เออ กลางคืน
ก็ถึงบอกว่าคนคิดจะเลี้ยงต้องใจรัก
ต้องใจรัก
ครับ
ดูแลเอาใจใส่หน่อยไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเนาะลุงเนาะ
โอ้ไปปล่อยทิ้งทิ้งคว้างๆยังงัวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่า เอ๊ะ แพะทำไม
เป็นโน่นเป็นนี่
เป็นนู่นเป็นนี่ เพราะคุณไม่ใส่ใจเอง
<laughs> ครับมันต้องดูแลสะอาดสะอ้าน
นะครับอืมอืม สะอาด โอ้ นั่งกินเหล้าได้เนาะ
ได้ได้ได้เลยละเพราะว่า
ครับ อืม ของลุง
เช้ามา
สร้างประมาณสี่ปีแล้ว เป็นยูคา
สี่ปีแล้ว สี่ปีแล้วใช้ยูคา
ยังไม่ อ๋อ ยัง ยังไม่เคยได้เปลี่ยนเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนสี่ปีนี้ยังอยู่ดีนะยังไม่รั่วยังไม่เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน ครับครับอืมอืม หลักสามหมื่นได้ไหมลุง น่าจะเกินเนาะ
มันแพงอยู่เนี่ยค่าเลื่อยไม้เนี่ย
ค่าไม้อ๋อ
ค่าไม้แพง
เป็นไม้ของลุงเองไหมครับ
อ่าไม้เราไปโค่นเอาจากในไร่ในกรงนี่เนี่ยแต่ค่าเลื่อยมันแพง
โอ้
ค่าเลื่อยมันเลื่อยศอกละเลยอะ
อ่าอ่าครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนหน่อยครับลุง
เอาได้ได้ขึ้นไปเลย
มันเผื่อเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนไง
อ่า
ครับ ทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
เนี่ยเป็นกระได
อ่าเป็นเปลือกไม้ละ
อ่าเป็นกระไดปีกไม้
ปีกไม้
แต่บนนี้ใช้ระแนง
โอ้ระแนงไม่ใช่ไผ่เนาะ
ไม้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไผ่ก็ได้เขาก็ทำกันแต่ว่ามันจะไม่ทนหรอก
ทาง โอ้ โอ้ สะอาดนะเนี่ย ผมนอนได้เลยนะเนี่ย
<laughs> อันนี้
สะอาดสะอาด
สะอาด
โอ้ โล่งโจ้งเลยเนาะ
เนี่ยพอ
ถ่ายอากาศถ่ายเทได้ดี
ปล่อยเข้ามามันก็วิ่งขึ้นเลยลืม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 
ครับครับ ของลุงจัดการยังไงครับเนี่ย คือไอ เขาเรียกว่าอะไรอะไอยุงเนี่ย เพราะว่ามันปัญหามันเรื่องยุงเนาะ
โอ้ก็หน้ายุงมากๆก็ลงมุ้งนะลงมุ้งแล้วก็มีสุมไฟ
ลงมุ้ง อ๋อ สุมไฟด้วย
ช่วย
ครับครับช่วยด้วยเนาะ
นะสุมไฟใต้ถุน
อืม
มุ้ง
ครับ
เนี่ยต้องลงให้สนิทหมดมันก็มันก็
คอกแพะ อืมอืม
มีนะแต่มันไม่ถึงกับเยอะจัดหรอกเพราะว่าเราลงมุ้ง
ครับ ครับผมลุงอันนี้ผมสงสัยครับคืออะไรครับเนี่ย
อ๋อก็บอกเกลือครับ
<laughs> กระบอกเกลือโอ้มันมัน
ครับเกลือ เดี๋ยว
มันเป็นยังไง
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เลีย
อ๋อมันเลีย
เกลือเกลือธรรมดาแขวนเกลือแร่คราวนี้เกลือแร่มันหมด
เกลือป่น อ๋อเกลืออ๋อมันมันมันจะเลียเหรอมันจะเลียเหรอ
นี่เกลือเม็ด เนี่ยมันเยิ้มอ่ะ
อ๋อมันเยิ้ม
เออเดี๋ยวมันก็เยิ้ม
อืม เราก็เติมเข้าไปในนี้เนาะนี่ไง
ก็เลีย อ่าใส่ไปในนี้เนี่ย
ครับโอ้ เสริมเกลือแร่ให้เขาละเขาเรียกว่า
อ่าธรรมดาต้องมีเกลือแร่
แร่ธาตุเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อืมอืมอืมเผื่อเขาขาดนะครับ
แต่เนี่ยเชือกที่แขวนแขวนเนี่ยเกลือเกลือแร่ที่เป็นก้อน
อ๋อ
ก้อนละ ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท
ครับ อืมอืม ข้างล่างจะเป็นคอกซอยย่อยนี่คืออะไรครับลุง
เวลามันคลอดลูกอ่ะ
คลอดลูกเนาะ
อ่าคลอดลูกสามสองสามวันแรกที่มันยังไม่แข็งแรงมันยังไม่รู้จักแม่รู้จักลูกอะไรเราก็
อ๋อ ครับ
เนี่ยเนี่ยนะแม่นึงเราก็ใส่เนี่ยกงนึง
คือคลอดแล้วเอามาใส่นี่เลย
อ่าคลอดแล้วก็ใส่
ครับ แล้วประมาณกี่วันถึงถึงได้ปล่อยออก รวมฝูง
ก็ปล่อยเลยเช้ามาก็ปล่อยแม่มันแต่ลูกขังไว้
อ๋อลูกขังไว้ปล่อยแม่มัน
อ่าอ่าลูกขังไว้
ครับครับ อืมอืมอืม
เนี่ย กงที่เห็นเยอะๆเนี่ยเวลามันคลอดมันไม่ไม่พอนะ
ไม่พอ
สามสิบสี่สิบนี่ไม่พอแล้ว
<laughs> ประมาณสามสิบสี่สิบกรงเนาะ
มันคอกคอกมันพร้อมพร้อมกันหมดอ่ะ
อืม ครับครับ หลายเจ้าอยู่นะเลิกเลี้ยงอ่ะ
อ่าเลิกเลิกพวกพวกใจไหม
ส่วนมากส่วนมากเป็นคนที่เริ่มใหม่
อ่ามือใหม่
มือใหม่จะจะเจอปัญหาแล้วก็
ก็ <laughs> ถอดใจเลย
ถอดใจเลยล้อท้อเลยเนาะครับ
ถอดิ
อืม
เกษตรกรคนไหนสนใจก็อย่างที่ผมบอกอะต้องใจรักถ้าใจรักอะเลี้ยงได้แพะถ้าใจไม่รัก
ครับ
<laughs> ไม่ได้
อืม
มันมันเร็ว แล้วก็มันต้องดูแลดีแหละว่างั้นเถอะดูผิวพรรณมันเนี่ยถ้าขนยุ่งหยองแล้วเรียบร้อย
อืม เรียบร้อย
พยาธิเยอะ
พยาธิเข้าแล้ว
ครับ สามเดือนครั้งนี่หมายถึงว่าทำทั้งหมดแล้วก็ในระหว่างสามเดือนนี่ดูผิวด้วย
ครับ
ผิวตัวไหนที่ไม่ดีนี่ก็จะแยกแยกแล้วก็ทำมันอีก
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าจะทำทีเดียวพร้อมกันหมดอย่างนั้น
ก็ต้องสังเกตรายตัวไปอีก
อ่าสังเกตรายตัวอีก
อืม ครับผม
คือ ลูกอ่ะไอ้คนผู้หญิงนั่นนะลูกสาวมันจะเก่งมันจะสังเกตเอ้ยขนตัวนั้นยุ่งยุ่งขนตัวนี้ไม่ดีเนี่ยแสดงว่าไอ้ถ้าผิวกริ๊กอย่างเงี้ยเขาก็ดีสมบูรณ์เนี่ยท้องไกลคลอดแล้ว
ครับ อืม ท้องเนาะ ส่วนมากแล้วจะให้แฝดนะครับ
แฝดส่วนมากก็แฝด
แฝดเนาะ เพราะว่าไม่ใช่
แต่อยากได้ตัวเดียวจังเลยตัวเดียวเลี้ยงง่ายโตเร็ว
ง่าย อืม
แต่บางคน โอ้โหปีแรกๆมันคูณผมมาท่าแฝดสามทั้งนั้น
แฝดสามเลย
โอ้โห
อืม
ขยายคอกเร็ว
แฝดสาม ให้ปีละสี่ตัวเลยเนาะ
ปีงหกตัวสิ
หกตัว เป็นช่วงๆเขาอืม
ปีแรกๆอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรมันแฝดสามแล้วก็รอดหมดด้วยโอ้โห
แรงเนาะครับเนาะแสดงว่า
โอ้ปีนี้แรงมากแรงแพะผอมเลยผมใจไม่ดีเลยโอ้โหแพะผอมไปตั้งเป็นครึ่งเดือนนะ
<laughs> ครับ อืม
ก่อนจะมาฟื้นนะ พอฝนลงมันก็ฟื้นแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราเลี้ยงแบบ
น้ำมอน
ครับ
องค์ประกอบหลายๆอย่าง